สวัสดีครับ ผมฟิตมิดด้าม
ไม่ไม่มิตรลูกค้าบอกว่าเอาตัวตนจริงๆของมิตรเลยอ่ะ
จ้าสวัสดีครับผมฟิตมิดด้ามนายแบบที่เซ็กซี่ที่สุดแห่งยุคและสามารถ present สินค้าออกกำลังกายได้โคตรปั่นโคตรรั่วถ้ามึงไม่กลัวกูมึงก็เชิญดูว่าวันนี้มีเครื่อง Power Reform นะครับนี่เครื่องนี้ชื่อยี่ห้อรุ่นว่า
เอฟ พี เอส ค่ะ
เอฟ วี เอส จริงผมจำได้แต่ผมแกล้งลองเชิญทีมงาน <laughs> เอฟ วี เอส นะครับ อี พี ก่อนๆเราสาธิตกันไปแล้วกล้ามอกกล้ามไหล่กล้ามแขน biceps และ triceps ทั้งหมดแต่ อี พี นี้ เรามาดูกัน ว่ามันจะสามารถเล่นกล้ามหลังได้ครบไหมจ้า เล่นกล้ามหลังนะครับแนะนำให้ใส่ strap ข้อมือนะครับเพื่อที่จะ save ข้อนิ้วของเราท่าแรกเรามาเริ่มกันด้วยท่า pull up เปิดมาก็เจอท่าโหดเลยนะครับฟิตมิดด้ามนี่ช่างแข็งแรงจริงๆ <laughs> ผมล้อเล่นนะครับสำหรับคนที่ดึง pull up ไม่ขึ้นนะครับผมก็มี trick โกงเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าใช้เครื่อง Power Reform แล้วก็เอาขาพาดขึ้นไปแบบนี้ซะเลยนะครับมันก็จะทุ่นแรงให้คุณได้เบาลงนะครับสำหรับคนที่เป็น Basic Beginner นะครับ และเราก็มาเริ่มท่าที่สองกันเลยท่า Single Arm Standing Cable Row ท่า row ทุกชนิดนะครับจะเป็นท่าที่เพิ่มความหนาให้กับกล้ามหลังนะครับการที่เล่นแบบ Single Arm นะครับเล่นทีละข้างก็ผมชอบมากนะครับเพราะมันโฟกัสได้แบบเข้มข้นแจ่มๆและจะใครเล่นจนแรงหมดแล้วผมก็มีเทคนิคเพิ่มพลังกดสวิตช์ที่ปุ่ม ท่าต่อมานะครับเราจะใช้ V-bar นะครับท่านี้ชื่อว่าท่า Bend Over Cable Row ท่านี้ก็คล้ายกับท่าที่แล้วนะครับแต่เราใช้สองแขนทำงานพร้อมกันและเราก้มตัวไปข้างหน้านะครับก็จะทำให้ lower back ทำงานมากขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นท่านี้กล้ามจะทำงานทั้งแผ่นหลังนะครับไหนๆก็มาท่า Bend Over แล้วใครที่ไม่ชอบเล่นแบบ Machine หรือแบบ Cable นะครับ Power Reform ก็สามารถทำให้คุณเล่นแบบ Free Weight ได้โดยการเอาบาร์เบลเสียบเข้าไปที่ option นี้และคุณก็เล่น Bend Over แบบ T-bar Row แต่ข้อควรระวังในการเล่นท่า Bend Over ทั้งหลายนะครับหลังต้องแอนตรงตลอดเวลานอกจาก Bend Over T-bar Row แล้วเครื่อง Power Reform ยังสามารถให้คุณเล่นท่า Bend Over Barbell Row แบบ Machine ได้อีกด้วยท่าต่อมาเป็นท่าที่ทำให้กล้ามหลังแผ่แม่เบี้ยเป็นปีกกว้าง V shape นี่คือท่า Lat Pull Down นะครับสามารถเล่นได้ทั้งแบบดึงเข้ามาที่ด้านหน้าอกหรือดึงไว้หลังท้ายทอยแต่ข้อควรระวัง กินเตาตัวเอง ต่อมาคือท่าที่โหดสุดๆของกล้ามหลัง ท่าที่โหดสุดๆของกล้ามหลัง Deadlift <laughs> ใช่แล้วมันคือท่าที่ชั่วที่สุดเลวที่สุด แต่มันต้องเล่น เพราะมันสำคัญมาก มันจะทำให้แกนลำตัวของคุณมีความแข็งแรง คุณต้องเล่นเครื่อง Power Reform นี้ มันสามารถทำให้คุณเล่นท่า Deadlift ได้แบบ Machine อย่าลืมนะครับ หลังแอนตรง ตูดแอนตูด เยี่ย หมดกันแล้วครับกับกล้ามหลังทั้งหมดเป็นไงล่ะครบทุกส่วนของกล้ามหลังจริงๆอุ้ยรู้สึกว่าหลังผมร้อนเผาเล่นทั้งหมดนี้หลังคุณจะแผ่แม่เบี้ย เป็นกระดองเต่านินจาโทโทนินจาโทโท โอ้เป็นไงล่ะหลังผมเนียนเซ็กซี่ไหมเก้งกวางทั้งหลายจงเข้ามา ให้ผมลูกผมให้ลูกหลังคิดห้าบาทจับตูดคิดสิบบาทถ้าให้ผมร้อยหนึ่งผมจะแกว่งช้างน้อยเป็นใบพัดคอปเตอร์วิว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  อุ้ยโต ติดตาม อี พี ถัดๆไปได้ที่เพจ Fit with Dam กดติดตามและกดเห็นโพสต์ก่อน คุณไม่พลาดแน่นอน รับรองรั่วทุกคลิป <laughs> แล้วถ้าใครสนใจเครื่องออกกำลังกายยี่ห้อ Power Reform ก็ติดต่อซื้อได้ที่รายละเอียดนี้เลย